รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมบดินทร์ดุกครับ
รัชนีมหานิยมค่ะ
ครับ พบกับเราสองคนนะครับในรายการ
รัชกับดุ๊ก
ออนทัวร์นะครับ
ออนทัวร์
ทางททบห้าทุกวันอังคารเวลาห้าโมงครึ่งนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้เราอยู่ที่จังหวัดนะ
สิงห์บุรี
สิงห์บุรี
น่าจะใช่
ใช่สิ
<laughs> สิงห์บุรี
เพราะข้างหลังนี่ก็คืออนุสาวรีย์
นี่เลย
บางระจัน
ใช่เป็นบรรพบุรุษของประเทศไทย
อืม ครับ
ที่น่ายกย่องมากๆใช่ค่ะ
อ่าเป็น กลุ่มวีรชนนะครับที่มี
ใช่ ใช่
สร้างประวัติศาสตร์
ค่ะ
ในการปกป้องประเทศชาตินะครับ
ค่ะ
อืม
นั่นแหละ วันนี้ก็เลยต้องพามา บางระจันใครจะรู้หรอว่าอยู่สิงห์บุรีนี่เองเนาะอาจารย์เนาะ
อืม ผมก็นึกว่าอยู่ที่
อยุธยา
อยุธยา
เออ ที่เมื่อก่อนเนี้ยกรุงศรีอ่ะเป็นเมือง
อ่า ครับ ครับ
เป็นเป็นเมืองเก่าใช่ไหมคะ
อ่ากรุงศรีอยุธยาเป็นเมืองเก่า
แล้วทีเนี้ยมาลุกลานกันเพื่อจะ
อ๋อตอนตอนครับครับ
ขยายอาณาเขตสมัยก่อนนั้นน่ะนะต้องมาถึงตรงนี้ก่อน
ครับ อ๋อตรงนี้ก็มาดักเป็นหน้าด่านก่อน
แล้ว ใช่ค่ะ
กันไว้ก่อนจะไม่ให้ถึงตัวอยุธยา
กันไว้ก่อน ไม่ให้ถึงในเมืองอยุธยาได้นะคะ
อืม ก็ตรงนี้ก็เลยเป็นหมู่บ้านด้วย หมู่บ้านบางระจัน
ใช่
เป็นค่ายบางระจัน
บรรพบุรุษของเราเนี่ย
ครับ
มารวมตัวกันอยู่ที่นี่
ก็เป็นบรรพบุรุษผู้กล้า
ผู้กล้าใช่ที่มาอยู่ตรงนี้
ครับ ที่มาอาสาปกป้องประเทศชาติให้กับพวกเรา
ใช่เราก็อยากจะไปดูว่ามีใครกันบ้าง
อืม
อาจารย์
ดีครับ ดี
ไป เดี๋ยวไปไหว้กันเลยค่ะ
ไป ครับผม ไปครับ
แผ่นดินแห่งเมืองสยาม ทุกคนก้าวนำสยามเมืองยิ้ม ยังมีเรื่องราวมากมาย จะชวนกันไปค้นหาความจริง ก็คือมา
ครับ
ไหว้บรรพบุรุษ
ครับวีรชนค่ายบางระจัน
ประเทศชาติไทยวีรชน ของเรามาท่องเที่ยวไปให้ทั่วทุกแห่งทั่วทิศทั่วแดนทั่วแผ่นดินไทยเมืองไทยเรานี้มีของดีมากมายนี่แหละเมืองไทยจึงสวยงามร่มเย็น
เดือนสามปีระกาพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปด นายจันหนวดเขี้ยวนายโชติ นายดอก นายทองแก้ว นายทองเหม็น นายทองแสงใหญ่ นายแท่น นายเมือง พันเรือง ขุนสวรรค์ และนายอิน ได้เป็นหัวหน้ารวบรวมชาวบ้านตั้งค่ายต่อสู้พม่าที่บ้านบางระจัน มีพระอาจารย์ธรรมโชติเป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาอาคมบำรุงขวัญ ตั้งแต่เดือน สี่ ปีระกาพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปด จนถึงเดือน เจ็ด ปีจอพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้า วีรชนค่ายบางระจันได้ต่อสู้พม่าด้วยความกล้าหาญ
วีรชนค่าย ได้ต่อสู้พม่า อืม
และด้วยกำลังใจเด็ดเดี่ยว ยอมสละแม้เลือดเนื้อและชีวิตเพื่อรักษาแผ่นดินไทย รบชนะพม่าถึงเจ็ดครั้งจนพม่าครั่นคร้ามฝีมือ เขาก็จะมีคูน้ำอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะเพื่อจะไม่ให้แบบ
ล้อมรอบ ข้าศึกเข้ามาง่ายๆ
ข้าศึกเข้ามาง่ายๆเมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ยจะมีคูน้ำอย่างนี้
อ่า ครับ
เขาจำลองเหมือนกับกรุงศรีเรา นะคะ
เนี่ยเข้ามาในในส่วนของค่ายละ
ใช่พอเรามาเห็นแล้วอะเราคิดถึงว่าสมัยโบราณที่แบบเขาต้องมารบและฆ่าฟันกันอยู่ตรงเนี้ย
อ่า ครับ อืม
เพื่อพี่น้องชาวไทยอะ
ตอนนี้ทางอบตเนี่ยเข้ามาพัฒนาเป็นสวนสาธารณะแล้วเนี่ยอย่างข้างหลัง่เนี่ยจะเป็นลู่วิ่งลู่จักรยาน
ใช่เขาอาจจะมาพัฒนาเปลี่ยนแปลงใช ใช่
นี่สีเขียววิ่ง
เออ
สีแดงจักรยานนี่
ใช่
ร่มเย็นมากนะครับร่มเย็นมาก
ร่มเย็น ไปวัดกัน
ข้ามไปตรงตรงวัดที่พระอาจารย์ธรรมโชติเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าฝั่ง
ที่
ฝั่งตรงข้ามเอง
ใช่ค่ะเดินไปตรงกันข้าม
นะครับ ครับ
ค่ะ
เราก็ข้ามฝั่งถนนมาซึ่งเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี้ยเป็นเป็นผืนเดียวกันนั่นแหละก่อนที่ถนนตัดก็คือในโซนของค่ายนะครับอ่า
ใช่ค่ะ อ่าใช่ อ๋อ
แต่ด้านเนี้ยเขาจะมีเรื่องราวก็คือมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของพระอาจารย์ธรรมโชติ
ใช่ ใช่ที่แบบว่าน้ำไม่มีวันแห้งเลยนะอาจารย์ประมาณนั้น
นะครับ อืมแล้วทุกพิธีใหญ่ๆของของทุกราชการเนี่ยจะต้องมาเอาน้ำที่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ในการไปทำพิธีพุทธาภิเษก
อ๋อโหแสดงว่า
นะครับ อืมเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของประเทศไทยก็มีใช่
ก็มีศาลมี มีโบสถ์
มีโบสถ์ของพระอาจารย์ธรรมโชติ
โบสถ์เก่ามากเขาบอกว่ากี่ปีอาจารย์
ใช่ สามร้อยปี
สามร้อยปีนะคะก็เราก็ยังเห็นแบบเขาก็ยังบูรณะเก็บเอาไว้ให้พวกเราเห็นอยู่นะคะ
ครับ อืม ใช่ ก็มีเรื่องราวของอิฐนะครับที่เป็นอิฐมอญนะอิฐมอญที่บอกว่ามีปั๊มดอกจันอยู่สามดอกอะไรอย่างนี้นะครับอิฐเก่าแล้วก็มีกุฏิของพระอาจารย์ธรรมโชติใช่ไหมตรงนี้แล้วก็นี่ก็เป็นศาลวีรชนนะครับบ้านบางระจัน
ใช่ค่ะ อ๋อ ใช่ค่ะใช่ ค่ะ
อ่ะส่วนฝั่งนู้นที่เราไปไหว้มานั่นคืออนุสาวรีย์
ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนศาลอยู่ตรงนี้อ่านะครับ
ค่ะ แล้ววันนี้จะพาไปไหนต่อจากที่นี่
เดี๋ยวจะไปอีกวัดหนึ่ง
โอ้วัดไหนเอ่ย
อ่า นะครับ วัดที่มีพระใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแต่เป็นปางไหนเดี๋ยวไปดูกัน
ฮะ อ๋อ
ครับ
อ่ะไปดูกันค่ะ
ครับผมแล้วตอนนี้ก็มาอยู่ที่วัดพิกุลทองพระอารามหลวงนะครับ
สาธุ ใช่ สิงห์บุรี
สิงห์บุรีและด้านหลังก็เป็นพระองค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยในปางนี้แต่เป็นปางอะไรไม่รู้
โอ้โห ค่ะ ใน จริง น่าจะเป็นปางประธานพรอาจารย์
ปางประทานพร
แต่ว่าจะแม่นหรือไม่แม่นเนี่ยเดี๋ยวเรามีผู้รู้
อืม อืม
วัดพิกุลทองเนี่ยเกจิดังๆก็คือหลวงพ่อแพรใช่แล้วตอนนี้เจ้าวาดก็เห็นว่ารุ่นที่เจ็ด
หลวงพ่อแพรใช่ รุ่นที่เจ็ดแล้ว
รุ่นที่เจ็ดแล้ว
โอ้โหได้ข้อมูลมาจากไหนเนี่ย
ค่ะ โอ้ยแอบไปทำกันบ้านสิ
เมื่อกี้เห็นนั่งคุยกับพระอยู่
<laughs> แอบทำกันบ้านอาจารย์ แหม
น่าจะอยากรู้ว่าปางอะไรเพราะถ้าผมบอกปางประทานพรก็จะ
ใช่เราไม่ไม่แม่น
ปาง ยืนไม่ใช่เหรอ
ไม่แม่นไม่แม่นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องถามถามท่าน
เดี๋ยวไปถามท่านดีกว่า ครับ นมัสการครับ
กราบนมัสการค่ะ ค่ะ
เจริญพรโยม
ครับขอคุยกับพระพุทธเจ้าก่อนว่าพระพุทธรูปที่องค์ใหญ่
ค่ะ องค์ใหญ่ ที่สุดเลยที่นี่
ครับเป็นปางอะไรครับ
องค์พระปฏิมาที่โยมเห็นเมื่อสักครู่นี้เนาะ
ครับ
ค่ะ
มีนามว่าพระพุทธสุวรรณมงคลมหามุนี
ถูกเห็นไหม
อืมสาธุ
แต่ว่าชาวบ้าน วัดพิกุลทองเราชาวบ้านแถวนี้เราจะเรียกว่าหลวงพ่อใหญ่
ค่ะ
หลวงพ่อใหญ่
หลวงพ่อใหญ่
เป็นพระพุทธรูปปางวรถมุทรา
วรธรรมุทา
เป็นภาษาสันสกฤต
ครับ
แต่ถ้าเป็นภาษาไทยก็ปางประธานพร
ค่ะ เอา
โอ้ถูกนะอืมปางประทานพรปกติผมนึกว่าปางประทานพรจะต้องเป็น
นะถูกนะเรานี่ ยืน
ยืน
ก็จะมีทั้งปางยืนและปางนั่ง
อ๋อ
อ๋อแต่ถ้าหงายมือเนี่ยคือจะประทานพร
ประทานพร
เห็นบอกว่าเป็น
สวยงามมาก
พระพุทธรูปปางประทานพรที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
คำว่าใหญ่ที่สุดเนี่ยก็เนื่องจากว่าองค์พระปฏิมาหลวงพ่อเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ผิวด้านนอกเนี่ย ประดับด้วยโมเสสทองคำ
ค่ะ อ๋
อืม
ในยุคนั้นที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อแพรนำเข้าจากประเทศอิตาลี
อ
ครับ
ค่ะ
นะเรียกว่าโมเสสทองคำ ยี่สิบสี่
อืม
เค
อืม
เพราะว่าโดยทั่วไปเขาจะทาสีทอง
อืม
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าที่วัดพิกุลทองแห่งนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อแพรใช้โมเสสทองคำประดับผิวด้านนอก จึงเป็นพระพุทธรูปองค์เดียว
อ๋อ
แล้วก็มีขนาดใหญ่ที่สุดที่เป็นปางประทานพรและประดับด้วยโมเสส
อ๋อ
อ๋
ทองคำ
ค่ะ
อ สง่าเลยเข้ามานี่ถนนมาก็ทั้งเส้นเลยเห็น
ใช่ ใช่
นะครับ สวยงามมากแล้วองค์หลวงพ่อแพรนี่สรีระสังขารท่านยังอยู่
สวยงามมาก
เจริญพรโยมสรีระหลวงพ่อยังประดิษฐานอยู่ในเขตสังฆาวาสที่เรียกว่าอาคารพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อแพรซึ่งแม้ว่าหลวงพ่อจะมรณภาพไป
อ๋อ อ๋อ
ครับ
ยี่สิบห้า ปีแล้วนะ
ครับ
ค่ะ
ตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
ครับ
ค่ะ
นับระยะเวลามาจนปัจจุบันเนี่ย ยี่สิบห้า ปี แต่ก็ในทุกๆวันจะมีพุทธศาสนิกชนทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ
ค่ะ
เดินทางมากราบขอพรหลวงพ่อแพรอยู่เป็นประจำ
อืม ครับ
ประวัติวัดเป็นยังไงบ้างคะพระอาจารย์
ประวัติวัดพิกุลทองแห่งนี้ก็เป็นวัดที่ไม่ได้เก่ามาก
ครับ
ค่ะ
นะยุค
แต่เป็นพระอารามหลวง
เป็นพระอารามหลวงในยุคหลังที่เป็นพระอารามหลวงเป็นวัดเล็กๆเขตพื้นที่วัดแต่ก่อนก็จะอยู่เขตสังฆาวาส
อ๋อ อ๋อ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ในยุคพระเดชพระคุณหลวงพ่อแพรท่านก็ขยับขยายฝั่งนี้
อ๋
อ๋อ
ขึ้นมาเพื่อสร้างพระใหญ่นี่แหละ
อ
ครับ
แล้วก็ยกสถานะเลื่อนสถานะเป็นพระอารามหลวงด้วย
อืม
อืม
บารมีของหลวงพ่อพัฒนาวัด
อืม
นะเลื่อนสถานะเป็นพระอารามหลวงในยุคในหลวงรัชกาลที่เก้า
อ๋อ
ครับ
อ๋อ มีพระประจำพรรษากี่รูปคะที่นี่
ในในพรรษานี้นะพระภิกษุสงฆ์
ค่ะ
สามสิบแปด รูปแล้วก็สามเณรห้าสิบหกรูปด้วยกัน
โอ้โฮ
อืม เยอะนะครับ
สามเณรมาเรียนใช่ไหมคะพระอาจารย์
เรียนพระปริยัติธรรม มีแผนกนักธรรมแผนกพระบาลีแล้วก็การศึกษาแผนกสามัญ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วอย่างงี้กิจกรรมที่ให้กับ อ่า ญาติโยมมีอะไรบ้างครับ?
ทำบุญทุกวันพระอันนี้เป็นประจำอยู่แล้ววัดบ้านนอกเรานะต้อง
ครับ ครับ
ค่ะ
วันสำคัญต่างๆทำอยู่แล้วเป็นปกติ
ค่ะ
แล้วก็ถือศีลปฏิบัติธรรม ตามวาระโอกาสสำคัญ
ครับ
อืม
ทุกๆในหนึ่งปีเนี่ยจะมีหลายวาระด้วยกัน
ก็อยากให้พระอาจารย์ฝากคติธรรมให้กับพี่น้องประชาชนนิดหนึ่งค่ะ
ครับ ท่านผู้ชมครับ ครับ
เจริญพรโยมนะ
อือฮึ
โยมมาวัดพิกุลทองพระอารามหลวงหรือเรียกกันว่าวัดหลวงพ่อแพร นะก็จะต้องได้คติธรรมคำสอนโดยเฉพาะเป็นวาทธรรมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อแพร โดยหลวงพ่อสอนง่ายๆนะหลวงพ่อกล่าวไว้ว่า เป็นมนุษย์สุดดีที่มีศีล ทั้งหากินถูกธรรมะละมิจฉา ไม่เอาเปรียบผู้ใดให้ละอา มีฉันทาร่วมสร้างสามัคคี ทั้งเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่เพื่อนบ้าน ไม่ก่อการลิษยาว่าเสียดสี ไม่เอาเปรียบผู้ใดในโลกี เหล่าเมธีสรรเสริญเจริญพร
สาธุสาธ
สาธุครับอืมุ ก็นำไปใช้ไปปฏิบัติกันในชีวิตนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวไปไหนต่อ
เดี๋ยวก่อนที่จะไปถวายก่อนดีไหม
กราบลา ใช่กราบลาถวายก่อน <laughs> เดี๋ยว
อโมทนาโยมนะ
สาธุ
สาธุ
จับนมัสการลาเลยนะครับ
ค่ะ
คราวนี้เราพาไปทานอาหารนะครับ
ที่สิงห์บุรี
อ่าสิงห์บุรีถ้ามาสิงห์บุรีนึกถึงอะไร
นะคะ ไป ใช่คือแม่ลาปลาเผา <laughs> ใช่เดี๋ยวเราพา
น่าใช่ไหม ต้นตำรับเขาใช่ไหม
ใช
โอเค่ไปชิมอาหารอร่อยๆกันเลยนะครับ
ค่ะ
ไปครับ ครับผมแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านแม่ลาปลาเผา
ค่ะ ใช
ที่แบบไม่มีใครไม่รู้จักนะแต่ร้านนี้มัน
่
original เลย
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็อยู่กับเจ้าของร้านแล้วด้วย
เราอยากจะเห็นเจ้าของร้านมานานแล้วอยากเห็นมานานแล้ว
อยากเห็นใช่ไหม มีแต่คนรู้จักร้านแต่ไม่รู้จักเจ้าของใช่ไหมอ่านี่ครับอยู่นี่เลยครับ
ใช่ วันนี้วันนี้เรามาเจอตัวจริงเป็นๆเลย ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับพี่โปงสวัสดี
สวัสดีค่
ะ
ครับ
ะ
นี่เป็นเจ้าของร้าน
โอ้โ
นะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ห
แม่ลาปลาเผา generation ที่
สองค่ะ
เจนที่สองเองโอ้โห
generation ที่สอง เริ่มมาจากใครครับ
คุณพ่อค่ะ
คุณพ่อ
คุณพ่อเป็นคนสิงห์บุรีค่ะ
โอ้
อ๋
เป็นคนสิงห์บุรี
ค่ะก็ก็เลยกลับมาทำร้านอาหาร
อ
ซึ่งเมื่อก่อนเราก็เคยทำร้านอาหารอยู่ที่กรุงเทพเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
แล้วพอคุณพ่อกลับมาที่สิงห์บุรี
ฮะ
ก็กลับมาทำร้านอาหารเหมือนเดิม
อือฮึ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าวัตถุดิบเนี่ยก็เปลี่ยนไป แล้วก็ที่สิงห์บุรีเนี่ยเอ่อปลาช่อนขึ้นชื่ออยู่แล้ว
อืม ค่ะ โอ้
ค่ะ
ปลาช่อนอะไรขึ้นชื่อครับ
ปลาช่อนแม่ลาค่ะ มา
แม่
แม่ลา
จากลำแม่ลา
ลาแม่ลานี่เป็น
แม่ลาคือ
เป็นลำน้ำของสิงห์บุรี
อ๋อ
เป็นลำน้ำ
ลำน้ำใช่ค่ะ คือลำน้ำตรงนั้นเป็นลำน้ำปิดแล้วก็จะเป็นแหล่งสะสมของพวกอาหาร
อ๋อลำน้ำปิด
อ๋
ครับ
นะคะ พวกสัตว์น้ำจืดที่อยู่ในแหล่งนั้นก็คือจะอุดมสมบูรณ์
อ
อื
อ่ารสชาติก็จะไม่เหมือนที่อื่น
ม
อันนี้คือ
ค่ะ
อืม
ความอุดมสมบูรณ์ของเขาอะนะคะ
อ๋
ครับ
ค่ะพ่อเขาก็จะเอาปลาจากที่นั่นมาจริงๆ
อ
แต่พอ
อ๋อ
ค่ะ
ขายขายไปปลาโตไม่ทัน
<laughs>
<laughs> เขาอะเออจะมีความมันเล็กๆน้อยๆก็
อืม
ค่ะ
ทำให้เนื้อนุ่ม
อ๋อ
อ่าจะไม่เหมือนที่อื่น
ค่ะ
แล้วก็ลักษณะของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าหางของเขาก็จะเป็นเหมือนตาลปัตรเป็นครีบสีชมพู
ครับ
อ๋
อะไรอย่างนั้นน่ะนะคะ
อ๋อ
อ
มีเอ่อลักษณะของเขา
เป็นเอกลักษณ์ของ
ประมาณนั้น
เป็นเอกลักษณ์ของ
เขา
เลย
เขาโดยเฉพาะเนื้อเนื้อปลา
อืม ครับ
ค่ะ
ก็เลยขึ้นชื่อว่าปลาช่อนต้องที่แม่ลา
อืม
ใช่ค่ะ
แม่ลาปลาเผาเท่านั้น
อ๋อ ทางนี้ก็เลยเอามาเป็นวัตถุดิบ
ค่ะ
เป็น signature เลย
ใช่
เราอยู่ในห้อง ห้องอะไรนะครับ
อันนี้เป็นห้องในฝันค่ะอันนี้ห้องนี้ก็ทำด้วยขวดเหมือนกัน
ห้องในฝัน อ่า
อ๋อ
ค่ะ
ขวดอะไรอะคะพี่
นี่ไงที่เป็นจุดๆเนี่ยขวดทั้งนั้นเลยเนี่ย
พี่ขวดอะไรขวดเบียร์หรือขวดไวน์
ขวดทุกอย่างอะค่ะขวดเขียวขวดสีชาขวดขาว
อ่าขวดขาวอ๋อ
อ่าก็เลยเอามา
เอามา decorate หมดเลย
ใช่ค่ะค่ะ
เป็นเอกลักษณ์มากเลย
เออ อ๋อที่เป็นขวดใหญ่ๆ
ขวดใหญ่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมอืม
เขาใช้ขวดนะ
เออเมื่อเมื่อกี้ผมเดินไปอ่ะผมเห็นเห็นแม่ลาปลาเผาข้างล่างใช่ไหม
ทีเนี้ย โอ้ อยาก
ค่ะ
ผมเงยขึ้นไปผมคิดว่าต้องเป็นรูปปลาแต่พอเงยมาเอ้าเป็น
เออ
ขวด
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 ใช่
เออ
ขวดสร้างขวดค่ะ
เนาะ ค่ะ
กลับเข้ามาสู่เรื่องของอาหารกันดีกว่า
สุ ใช่วันนี้มีอะไรแนะนำคะพี่
ค่ะ โอ้มีหลายอย่างเลยค่ะก็จะเน้นไปที่ปลานะคะ
ครับ อ่ะที่มันเป็น
ใช่
signature
จ้ะ
เออ
เลย
อันนี้ก็เป็นปลาช่อนแม่ลาเผานะคะ
ใช่
นี่
ค่ะทานกับสะเดา
ไหนขอดูหน่อย
หน้าฉัน
มีไซส์ไหม
เอ่อก็จะมีประมาณไม่เกินสามไซส์อะค่ะสองสาม
อ่า
อ๋อสั่งได้ใช่ไหม
ไซส์ คือเราจะเวลาเราจะเสิร์ฟเราจะดูลูกค้าจำนวนลูกค้า
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
ว่าถ้าเกิดว่าลูกค้ากี่ท่านก็จะจัดให้ใกล้เคียงกับที่ลูกค้าใช่
อ่า ความต้องการความ
ความต้องการอ๋
ค่ะใช่
การกิน
ค่ะ
อันนี้ก็คือจะเสิร์ฟกับสะเดา
อ
ใช่ก็
อันไหน
สะเดากินกับอะไร
จะมีน้ำ อ่าจะมีน้ำจิ้มสองอย่างนะคะ
ครับ
ค่ะ
จะมีน้ำจิ้มออกอันนี้ว่าเป็นเปรี้ยวหวานจะเป็นน้ำจิ้มออกเปรี้ยวๆนิด
อืม
ซีฟู้ด
นึงอ่า
ประมาณอย่างนั้นอ่าครับ
คล้ายๆประมาณนั้นแล้วก็อันนั้นก็จะเป็นน้ำจิ้มน้ำมะขาม
อ๋อไว้กินกับ
อ๋อ
ใช่ค่ะปลาช่อนฟูผัดพริกขิง
สะเดา ปลาช่อนฟู
ปลาชอนฟู
ค่ะอันนี้ก็จะปลาเนื้อปลา
อืม
เห็น
ช่อนล้วนเลยนะคะเพราะว่า
อ
ครับ
อันนี้ก็คือจะทำมาจากเนื้อปลาช่อนเผา
ืม
อ่าขูดเลย
ค่ะ
อ่าใช่ก็คือว่าแกะแกะแกะแล้วก็ไม่มีเลยค่ะ
ขูดเลย ไม่แป้งใช่ไหมฮะ ไม่แป้งนี่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่แป้ง
อ๋อไม่
ยืนยันเลย
เลยไม่แป้งเลย
แป้งเลย
อืม
ไม่เคยใช้แป้งเลยจะกรอบๆจะมี
กรอบๆอ่า
ค่ะ
รสชาติ
หวานหวานนิดๆนะเด็กชอบคลุกข้าวอร่อยเลย
เป็นหวานๆใช่ ค่ะ ค่ะปลาช่อนแดดเดียว
แดดเดียว
ปลาช่อนแดดเดียว
ค่ะปลาช่อนแดดเดียว
อ่า แสดงว่าอันนี้นอกจากมาที่ร้านมาสั่งแล้วเนี่ย
ค่ะ
มีขายเป็นแพ็ค
มีขายใช่ค่ะมีขายเป็นแพ็ค
อ่า ก็ซื้อกลับไปทอดที่บ้านก็ได้
ใช่ค่ะแล้วเราก็เป็นเจ้าแรกที่ใช้เอ่อปลาช่อนแดดเดียวไปซูนไปซีลสุญญากาศ
อ๋อ
อ๋อถ้าซีลสุญญากาศก็จะเก็บได้นานเลยอืมอันนี้
ใช่ค่ะ
ดี
ขายถ้าถ้ามีขายเป็นแบบเป็นแพ็คนี่ขายเป็น
เออจะมีเป็นแบบเป็นเป็นตัวแล้วก็เป็นชิ้นก็มีค่ะ
กิโลครึ่งโลอะไรเงี้ย อ๋อ เป็นชิ้นอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
อ๋
ใช่ค่ะก็จะไป
อ๋อก็ง่าย
อ
ทอดอย่างเดียว
เลยลงกระทะเลย
ค่ะฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อน
อ่ามีปลาปลาอย่างอื่นมาละ
นะคะ อ่าแล้วก็เป็นแกงป่าปลาเนื้อ
มีปลาเนื้ออ่อน
เอ
อ่อนนะคะ
อ่าปลาเนื้ออ่อนของ
อ
ค่ะ
โปรดใครเนี่ย
แกงเออแล้วก็ปูหลน
request มาเลยใช่โอ้ปูหล่นนี่
ปูหลนผักสดนะคะ
ปูหลน
ของโปรดอาจารย์
ใช
อ่
่ปูหลน
บดินทร์
า
นะคะต้มยำปลาช่อนใส่ใบกะเพรานะคะ
โอ้โห
ต้มยำปลาช่อนใส่ใบกะเพรา
ค่ะก็จะเพิ่มความหอมเพิ่ม
อืมหอมของใบกะเพรานะครับแล้วก็มาเมนูสุดท้ายนะครับ
อ่าใช่ค่ะ อ่าอันนี้ก็เป็นน้ำพริกปลาช่อนค่ะอันนี้ก็จะเป็นเนื้อของปลาช่อน
ค่ะ
อ่าไปเป็นเอ่อส่วนผสมในน้ำพริกค่ะ
ที่ร้านเมนูมีกี่รายการครับประมาณ
โอ้เขามีเป็นร้อยเหมือนกันนะคะ
เป็นร้อยรายการเลยนะครับ
ค่ะเป็นร้อยค่ะอืม
นอกจากอาหารจานอย่างเงี้ยเป็นจานเดียวมีไหม
ค่ะ
à la carte มีไหม
เอ่อเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อของเราอีกอย่างหนึงก็คือเอ่อข้าวผัดน้ำพริก ปลาแดดเดียว
เหรอคะโห
ข้าวผัดน้ำพริกปลาแดดเดียวใช่ปลาอะไรครับ
ใช่ ก็เป็นปลาปลาช่อน
ปลาช่อนเหมือนกัน
อ๋
แดดเดียวเนี่ยค่ะ ก็จะ
อืม
อ
เป็นส่วนผสมในในการผัด
อ๋อแล้วก็คลุกไป
เอาน้ำพริกน้ำพริกกะปิเนี่ยแหละ
ค่ะ
ว้าว
คืออันเนี้ยมันจะมาจากความชอบส่วนตัว
<laughs> อ่าฮะ
ค่ะ
ตอนแรกก็ข้าวน้ำพริกปลาทูผัด
ครับ
ใช่
อะไรพวกอย่างนั้นนะคะ
อืมอืมอืม
เราก็มานั่งนึก เอ๊ะ ปลาแดดเดียวเราก็มี น้ำพริกเราก็มี
อ่า
ทำไมเราไม่ลองทำดูล่ะ
อ่า อ่
อ้าวมันกลา
ค่ะ
า
ยเป็นว่ามันอร่อย
อ่
เอ
แล้วหลังจากนั้นก็กลายเป็น
า
อ
อาหารจานหนึ่งอ่าเป็น
ก็เป็นเมนูที่บ้านแล้วก็
จาน
เมนู
อ่า
หนึ่งเออ
อัพ
ค่ะ
จานเดียว
ขึ้นมาเลยอืมจัดเลี้ยงได้ไหมที่นี่
จัดเลี้ยงได้ค่ะ
ได้รองรับได้เท่าไหร่ครับ
เออถ้าห้องใหญ่นี่ก็ประมาณห้าร้อยได้
ว้าว
ค่ะ
นี่เฉพาะห้องนะห้อง
ใช่
ใหญ่
ใหญ่ไ
ค่ะใช่
ใช
ม่รวมไม่รว่มโต๊ะย่อยนี่นะไม่รวมห้องเล็กนี่นะแล้วก็
ยังไม่รวม
สุดยอดเลย
ยังมีส่วนที่เป็น outdoor
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่ไหมครับมีห้องแอร์
ค่ะ
นี่แอร์เย็นเจี๊ยบเลย
อืม เปิดกี่โมงถึงกี่โมงเปิดวันอะไรบ้างครับ
เออเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงสองทุ่มครึ่งค่ะ
อืม
อืมแปดโมงครึ่ง
แปดโมงเช้าเลยถึง
ใช่ค่ะ
เปิดเร็วจัง
สองทุ่มครึ่ง
เปิดเร็วค่ะ
คนที่นี่กินเร็วเหรอ
ก็คือส่วนใหญ่เป็นลูกค้าเอ่อประจำที่จรแบบเดินทาง
ใช่เขาก็ต้องผ่าน
ครับอ๋อผ่านมา
ค่ะ ใช
นะอาจาร
่
อืม
ย์เปิดทั้งวันน่ะ
ปกติเออปกติร้านอาหารเขาจะสิบเอ็ดโมงอะไรอย่างเงี้ย
บริการทั้งวัน
ค่ะ
โนไม่รวยนั้นไม่รวย
ต้องอย่างนี้ใช่ไหม
<laughs> ต้องอย่างนี้ถึงจะรวย
<laughs> อยู่มากี่สิบปีแล้วนะประมาณ
ต้อง
สี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
สี่สิบ สี่สิบกว่าปีเนาะโอ้โ
ค่ะโอ
สี่สิบสองสี่สิบสามปีแล้วค่ะ
ห อื้มแล้ว location ในการที่จะมานี่เรา
ค่ะ
ยังไงคะอยู่ตรงไหน
อ่าอยู่โซนไหนของสิงห์บุรีครับ
ค่ะกมเก้าหนึ่งนะคะถนนสายเอเชียค่ะ
ครับ อืม
ค่ะ
จะมีขวดเป็นสัญลักษณ์ใหญ่ๆเลยจะเห็น
อ่าที่เราคุยกัน
อ๋อ
ชัดเจนเลยขึ้นเหนือ
เมื่อกี้ทาง Facebook ได้ไหมครับ
มีค่ะ แม่ลาปลาเผาเลยค่ะ
อ่า search มาปลาเผาแต่ต้องระบุไปสิงห์บุรีด้วยนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวไปเจอกรุงทงกรุงเทพอะไรก็ไม่รู้
ใช่ค่ะแม่ลาปลาเผาสิงห์บุรี <laughs> ค่ะ
แล้วสำหรับคนที่จะสำรองที่นั่งนี่ติดต่อได้ที่ไหนครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ที่เอ่อ Facebook เลยนะคะแม่ลาปลาเผา
ครับ
ค่ะ
หรือจะเป็นเบอร์โทรศูนย์แปดศูนย์
ครับ
เก้าหนึ่งศูนย์ แปดห้าหกสาม ค่ะ
อ่าโทรมาจองก่อนเลยกันกันเต็มเนาะหรือว่ามาระบุก่อนว่ากี่คนเนาะจะได้จัดห้องให้ได้ถูก
ได้เลยค่ะ ค่ะยินดีค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อไม่คุยแล้วไม่คุยแล้วขอชิมแล้วตอนนี้
ค่ะ ใช่ไหม หุย
นี่นี่นี่เขาเรียกว่า อะไร
น้ำ
ไม่ใช่สนุก <laughs> มันขวาง
มันขวางเอาอย่างนี้เอาไม่เล่นสนุกไม่เป็นงง
เดี๋ยวขอชิมก่อนต้องอันนี้ก่อนเลย
ใช
signature ของเขาเอาเลยครับลุยเลยครับ
่ ใช่ค่ะ หอมน้ำจิ้มแจ่วอะเราชอบกินที่เนี่ย
นี่นี่แค่ ตักออกมานี่กลิ่น
ค่ะ
แล้วเคย
กลิ่นออกมาเลยนะ
โอ้ใช่ใช่เนาะ
ค่ะ
ใช้มือนะคะท่านผู้ชม
ต้องมือแล้วฮะ
ต้องมือแล้วค่ะ ต้องแบบอย่างนี้เลยใช่ไหมพี่
ค่ะ
อะไร
เรื่องเครื่องดื่มนิดนึงนี่ไง
เออ เออใช่นี่ไงนี่
เดอะอะไรเนี่ย
The Dog Father
The Dog Father อ้าวทำไมไม่ใช่ God Father ล่ะครับ
<laughs> พอดีมีน้องหมาอยู่ด้วยค่ะ ให้ลูกช้าลูกลูกค้าได้ชม
ฮะ เหรอคะ
ค่ะ มีอยู่สองตัวเป็นไซบีเรียน
อ๋อ
อ๋อไซบีเรียนน่ารักนะไซบีเรียนใจดี
ใช่ ค่ะ
โอ้ย
ค่ะ
อืมก็เลยตั้ง The Dog Father เป็นอะไรครับอันนี้
ค่ะ
เดี๋ยวด็อกฟา
เป็น
เป็นเป็นร้านกาแฟ
คาเฟ่ เป็นร้านคาเฟ่
แล้วก็
ค่ะ
ข้างๆก็จะมีน้องหมานอนอยู่ จะมีร้านกาแฟมีเครื่องดื่มหลากหลาย
จริง
เมื่อกี้ผมกินอะโวคาโดไปแล้วอร่อยมากเข้มข้นมากอืม
เออ อร่อยใช่ไหมเออเนี่ย แบบอร่อยมากเลย
ครับอ่ะท้ายรายการละมา
ค่ะ
ทำหน้าที่หน่อยเร็วเตาะหน่อยเตาะเตาะ
ก็ยังไง
เตาะ
คือถ้าไปร้านอื่นๆเนี่ยเขาก็จะมีแบบว่าลดพิเศษ
ค่ะ
โปรโมชั่น
ค่ะ
โปรโมชั่น
สำหรับผู้ชมรายการรัชกับดุ๊กออนทัวร์
สำหรับ ใช่
อืม
อืมอ่ะ
ค่ะพี่โป่งคะ
ค่ะ
ให้กี่เปอร์เซ็นต์ดีคะสำหรับมาจากรายการและกระดุกออนทั้วร์นะคะอะไรเงี้ย
โอ ก็ สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์นะ
สิบเปอร์เซ็นต์โอ
ให้เท่ากั้
สิบเปอร์เซ็นต์สิบ
ให้เท่า
นนะสิบ
เปอร์เซ็นต์
กัน
เปอร์เซ็นต์
เฉพาะอาหารนะนะคะ
เฉพาะอาหาร
เฉพาะ
ใช่
ครับผม
อาหารนั้น
ยินดีค่ะ
อ่า
อันนี้น้ำไม่
ยินดี
ครับ
ได้นะท่านผู้
อ่า
ค่ะ
ชมน้ำไม่ได้นะ
เครื่องดื่มไม่ได้เฉพาะ
ค่ะ
เพราะว่า
อาหารนะครับ
แต่
ลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์อ่าว่าแต่โปรโมชั่นเนี้ยพี่โป่งให้ถึงเมื่อไหร่ดีครับ
ค่ะ จ้ะ โอ้สำหรับรายการนี้นะคะ
ครับ
ถึงสิ้นปีเลยค่ะ
โอ้โห
สิ้นปีสองห้าหกเจ็ดนะ
ก็อาจารย์นั่นแหละ
ค่ะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
ไปหักคอพี่ปุ๋มเขา
แฟนๆรัชกับดุ๊กออนทัวร์แฟนๆททบห้าเนี่ยจะ
ใช
ค่ะ
ได้มากันใช่ไหม
่ แล้วก็สมาชิก พี เอ็น เค Global ด้วยนะคะก็มาช่วยกันกิน
ครับอ่ามาเลยแต่ต้องบอกนะครับ ต้องบอกว่ามาจากรายการรัชกับดุ๊กออนทัวร์ก็
ใช่
ค่ะ
ลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเฉพาะอาหารไม่รวมเครื่องดื่มนะครับโอ้โหพี่โป่งก็ให้โปรโมชั่นขนาดนี้แล้วกับผู้ชมแล้วประธานอาจจะให้อะไรท่านผู้ชมไม่ต้องหือ
ค่ะ ค่ะ อ่ะ ฮึ อะไร อะไรต้องให้อะไรด้วย
<laughs> เร็ว
<laughs> ก็ต้องเป็นกาแฟละค่ะ
อ่ากาแฟขาวตองนะ
กาแฟคาวตองของ พีเอ็น
อ่า
เค ให้ท่านผู้ชมไปเลยหนึ่งรางวัล
หนึ่งรางวัลกาแฟขาวตองหนึ่งรางวัลและอะไรอีก
เนาะ แล้วก็กาโน่ดิ้งอีกหนึ่งรางวัลด้วยกันเลยนะคะ
กาโน่ดริงอีกหนึ่งรางวัลอ่า โอเครอดตัว
แล้วอาจารย์ล่ะให้อะไร อาจารย์น่ะไปรับปากหลวงพ่อไว้ว่ายังไง
<laughs> ผม นี่ไงพระนะครับพระจากวัดหน้าพระเมรุนะครับท่านเจ้าอาวาสมอบให้นะครับก็แจกให้ท่านผู้ชมอีกสามรางวัล
เออ ค่ะ ค่ะ สามรางวัลเลยโอ้โห
นะครับใช่ โอ้ก็เยอะแยะเลยนะดูรายการเราก็ได้แต่ของมงคลไปแล้วก็เนี่ยได้โปรโมชั่นอาหารอร่อยๆไปด้วยนะครับถ้างั้นเข้าคำถามท้ายรายการกันเลยดีกว่าครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
วัดพิกุลทองนะครับองค์พ่อใหญ่ที่เราเข้าไปกราบสักการะบูชาวันนี้เป็นปางอะไรครับข้อหนึ่งครับ
ปาง
<laughs> คิดอย่างเงี้ยคิดอย่างเงี้ยจะโกหกปะเนี่ย ปางอะไร
ปางสมาธินี
โอ้โห่
นี่
มัวแต่สมาธิอยู่นานกว่าจะตอบได้
ใช่ ใช่ปางสมาธิแน่นอน
เดี๋ยวดู
อ่า
เจ้าของพื้นที่เลยดีกว่าพี่โป่งข้อสองครับ
อ่าต้องถามพี่โป่ง
คนพื้นที่นะคะ
ครับ
โอ้โห
ต้องปางประทานพรสิคะ
โอ
ปางประธานพร
้
วัดพิกุลทองนะครับองค์พ่อใหญ่นะครับเป็นพระพุทธรูปปางอะไรครับข้อหนึ่งครับ
ค่ะ ปางสมาธิค่ะ
ข้อสอง
ปาง ประทานพรค่ะ
อ่าถ้ารู้คำตอบรีบตอบมาทาง
เออ
Facebook ของรัชกับดุ๊กออนทัวร์หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code หรือว่าจะโทรศัพท์มาก็ได้นะครับรับของรางวัลไปเลยนะครับ
ค่ะ
วันนี้เราสามคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่กับรายการรัชกับดุ๊กออนทัวร์นะครับวันนี้สวัสดีคร
สวัสัดี
บ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีพี่โป่งด้วยค่
สวัสดี
ข
ะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะยินดีค่ะ
อบคุณนะครับ